สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟจะมารีวิววิธีการใช้งานของรุ่นใหม่ล่าสุดสามล้อไฟฟ้าแบบมีหลังคารุ่นนี้นะคะกับ KT M Pro นะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้กิฟจะมาทำรีวิวให้ดูนะว่าใช้งานยังไงนะคะ แล้วก็สะดวกสบายแค่ไหนนะคะใช้งานนะคะ รถคันนี้นะสามารถสตาร์ทรถได้ทั้งหมด สอง วิธีนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกุญแจ สอง ดอก รีโมท สอง ดอกนะคะ อันนี้กิฟแจ้งลูกค้าก่อนนะว่าเวลาเราสตาร์ทด้วยวิธีไหน ดับเครื่องต้องใช้วิธีนั้น เช่น ถ้าเราใช้กุญแจในการสตาร์ทจะดับเครื่องด้วยรีโมทไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาสั่งการโดยการที่แบบเราใช้อะไรเราต้องใช้ตัวนั้นในการเปิดและปิด เช่นบางท่านอาจจะใช้รีโมทในการเปิด แต่เวลาปิดอยากจะดับอยากจะใช้กุญแจอันนั้นสัญญาณก็จะเตือนเพราะเขาจะมองว่าคุณมาขโมยรถนะคะ เพราะว่าอ่ะอย่างนี้นะคะใช้งานง่ายมากๆกุญแจนะคะ เวลาในกรณีที่ถ่านหมด ลูกค้าสามารถเปลี่ยนถ่านได้ตามร้านนาฬิกาเลยเขาจะเป็นถ่านกลมๆอยู่ข้างหลังแต่รีโมทใช้งานยังไง วิธีการใช้งานเขาจะมีปุ่มอยู่แค่สามปุ่มเลยค่ะปลดล็อกล็อกรถและสตาร์ทรถวิธีการสตาร์ทรถนะคะ กดปลดล็อกหนึ่งครั้ง กดรูปสายฟ้าตรงนี้ค่ะสองที หน้าจอจะติดแบบนี้แล้วเรียบร้อยลูกค้าได้หน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้วไปเลยนะ เวลาสตาร์ทมาปุ๊บเขายังจะขับไม่ได้นะคะ เขาจะขึ้นตัว P แบบนี้ก่อน ลูกค้าจะต้องปลดล็อกก่อนโดยการกำเบรกมือจะข้างซ้ายข้างขวาก็ได้ค่ะหนึ่งครั้ง หน้าจอขึ้นคำว่าศูนย์ศูนย์แบบนี้ แบบนี้เท่ากับลูกค้าสามารถขับไปไหนก็ได้แล้ว เขาจะมีแสดงสถานะแบตเตอรี่ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้นะคะ จะโชว์ที่หน้าจอให้ทั้งหมดเลยเนาะก็จะโชว์ให้ทั้งหมดเลย เวลาดับรถนะคะ ก็เพียงแค่กดปลดล็อกหนึ่งครั้ง หน้าจอก็จะดับไปแบบนี้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ใช้งานง่ายมากสตาร์ทด้วยคุณรีโมทก็ดับด้วยรีโมทมีระบบป้องกันการโจรกรรมค่ะ ถ้าเราล็อกรถแล้วมีคนมาโดนรถเราน้องจะส่งสัญญาณเตือนเขาจะเตือนตลอดเวลาเลย แล้วก็เงียบไปเองตราบใดที่เราไม่ยังไม่กดปลดล็อกนะคะเขาก็ยังคงดังแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะส่วนกุญแจก็แค่เสียบตรงนี้ได้เลย นี่ใช้งานแบบนี้ได้เห็นไหมน้องดังแล้วพอกิ๊บปิดรถด้วยกุญแจรีโมทถ้าลูกค้าไม่อยากให้น้องดังอยากจะใช้กุญแจนะคะเราก็แค่กดปลดล็อกก่อน แล้วเอากุญแจเสียบเข้าไป น้องจะไม่ส่งเสียงดังแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้กิฟใช้วิธีการสตาร์ทด้วยการเปิด และปิดด้วยรีโมทเนาะอ่ะแผงควบคุมมีอะไรบ้าง ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงกดปุ่มสีแดงเปิดนะคะ แล้วก็เวลาจะดับก็กดลง แบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของแฮนด์วิธีการจะล็อกรถนะคะรถด้วยความเป็นสามล้อถนนอาจจะมีเนินบ้าง ลูกค้าสามารถล็อกรถได้สองวิธี วิธีแรกกำเบรกมือตรงนี้ กดปุ่มสีส้มค้างไว้แล้วปล่อย รถจะล็อกแล้วเรียบร้อยสามารถทำได้ทั้งสองข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวา แล้วก็เราจะมีนะคะที่ดึงเบรกมือนะคะ ดึงขึ้นตรงนี้ได้เลยรถก็จะกันไหลได้อย่างดีเรียบร้อยแล้ว เราจอดในบ้านเราสามารถดึงเบรกมือขึ้นเบรกมือลง แล้วก็ล็อกรถด้วยแฮนด์แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้ววิธีการปลดล็อกลูกค้าแค่กำเบรก น้องก็จะเด้งออกแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของแฮนด์นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นตัวควบคุมความเร็ว ก็จะมี speed บอกทั้งหมดสาม speed มี speed หนึ่ง speed สอง speed สามอันนี้ลูกค้าสามารถปรับ speed ตามความเร็วได้เลยนะ ความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปรับ speed ระหว่างการขับขี่ได้ ตอนขี่เราอาจจะเริ่มที่ speed หนึ่งแต่ขับไปเรื่อยๆเราอยากจะเป็น speed สามก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลย ตัวนี้จะเป็นในตัวควบคุมไฟนะคะ เราสามารถกดปิดไฟ เปิดไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟปกติเลย ตัวนี้จะเป็นไฟ daylight daytime ไฟส่องสว่าง แล้วเวลาถอยหลังลูกค้าจิ้มตรงนี้ค่ะ เกียร์ R เขาจะมีเสียงสัญญาณเตือน เราก็สามารถถอยหลังได้แล้วอ่ะเดี๋ยวถอยให้ดู นี่ เราก็จะถอยหลังแบบนี้ นี่ ได้แล้วนะคะ แล้วก็กดปุ่ม R อีกครั้งหนึ่งเพื่อเดินหน้าแบบนี้ รถสามารถเบรกได้สองวิธีนะคะ จะเบรกมือ หรือเบรกเท้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้งานง่ายแบบนี้เลยเบรกมือเบรกเท้าได้สองฝั่งอ่ะในส่วนของแฮนด์ฝั่งซ้ายนะคะ มีอะไรบ้างก็จะตัวนี้จะเป็นไฟสูงค่ะ ตัวนี้เป็นไฟสูงในกรณีที่แบบลูกค้าขับในทางมืดๆเราสามารถเปิดไฟสูงตรงนี้ได้ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะคะ จะมีเสียงเตือนแบบนี้เลย และก็เสียงแตร นี่ดังฟังชัดมากๆเลยนะคะ และรถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่นั่งสองตอน ตัวนี้นะคะสามารถเปิดได้กุญแจนะคะเขาจะมี สอง จุด เบาะอันแรกนะคะเขาจะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นี่ตัวนี้จะเป็นใส่แบตเตอรี่ใส่กล่องควบคุมอยู่ตรงนี้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าอยากเช็คแบตหรือว่าต้องเปลี่ยนแบตก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ด้านหลังน้องสามารถทำเป็นกระบะท้ายได้นะคะนี่เขาจะมีกุญแจตรงนี้ลูกค้าเสียบเข้าไปหมุนไปทางขวาค่ะ พอดังกึกปุ๊บ ลูกค้าดึงขึ้นมาได้เลยแบบนี้ น้องก็จะเป็นกระบะท้ายแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ น้องจะมีกระบะท้ายแบบนี้ให้ ก็สามารถขนคงขนของไปตลาด แบกของไปทุเรียนซื้อทุเรียนทุเรียนแบกของได้เยอะมากๆเลย แล้วก็สามารถพับเก็บได้ง่ายๆเพียงแค่เป็ดแบบนี้ เรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ วันนี้ขายดีมากเลยใครอยากได้นะเขามีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีม่วง และสีเนื้อนะคะ ราคาเปิดตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ และ เค ที ก็จะมีบริการฟรีค่าแรงซ่อม ห้า ปีนะคะ ตัวนี้รับประกันมอเตอร์ถึง สาม ปีเลย รับประกันแบตเตอรี่ สิบ เดือน รับประกันงานสายชาร์จ หก เดือน ถ้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามานะคะ กับทางเซลล์ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ช่องทางกันไว้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย